สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็เด็กๆห้องมะละกอทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกัน พบกับคุณครูผุสดีโพสีหรือคุณครูน้อยนั่นเอง เอ๊ะเด็กๆเคยเห็นครูน้อยหรือยังคะ จากที่เด็กๆอยู่ชั้นอนุบาล2ตอนนี้จะขึ้นมาอยู่อนุบาล3แล้ว ถ้าใครเคยเห็นครูน้อยแล้ว รู้จักครูน้อยแล้วยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ นะคะถ้าใคร ยังไม่เคยเห็น หรือว่าเคยเห็นแล้ว วันนี้คุณครูยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ห้องมะละกอค่ะ ห้องมะละกออนุบาล 3/1 ค่ะ ซึ่งห้องเราจะอยู่ตรงนี้มีประตูเข้าสองด้านนะคะ เด็กๆ มีด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งด้านโน้นนะคะ ในประตูทางเข้าของเรานะคะ ก็จะมีชื่อคุณครูชื่อห้อง นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆของเรานะคะ จะมี บอร์ดข้างหน้าประตู มี รูปนะคะ แล้วก็มีชื่อเด็กๆติดอยู่นะคะ ทั้งสองประตูเลยนะคะ แล้วก็เข้าสู่บรรยากาศห้องของเรานะคะ ห้องมะละกอนั่นเองนะคะตามมาเลยค่ะเด็กๆนะคะ นี่คือบรรยากาศห้องของเรานะคะ เด็กๆ ห้องมะละกอนั่นเองนะคะนี่คือบรรยากาศห้องเรียนของเราห้องมะละกอ แล้วก็มีประตูที่เมื่อกี้คุณครูบอกมีประตูทางเข้า ซึ่งจะมีรายชื่อเด็กติดทั้งสองข้างนะคะ ประตูด้านหน้าและ ประตู และก็ประตูด้านหลังที่เป็นทางเข้าทางออกสองข้างนะคะ ซึ่งเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะได้ปฏิบัติตาม กฎระเบียบที่คุณครูว่าบอกไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณน้อยก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ